สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาเจอครั้งกับ EasyEasy6395 นะครับ วันนี้มีรองเท้ามารีวิวนะครับ จากร้านElement 72 ซึ่งจริงๆ ผมก็เพิ่งไปซื้อของมาเหมือนกันนะ นี่ Element 72 ไม่ได้สปอนเซอร์นะบอกก่อน นี่คือผมสั่งจาก Shopee มาเขาก็ห่อ packaging มาแบบห่อดีเลยนะ บอกเลยว่าห่อดีจริงๆนะ แล้วก็ของเขาขายหลายอย่าง ผมก็เพิ่งไปซื้อตัวกระติก เก็บความเย็นมาใส่กาแฟกินอเมซอนของเยติ1,900กว่าบาท ตอนนั้นได้ลดไป 10%จริงๆก็ไม่ได้ตั้งใจจะซื้อ ซื้อเพราะว่าไปจอดรถที่ห้างแล้วแบบโดนค่าจอดแพง ซื้อของมันจะไม่ต้องจอด ไม่ต้องเสียค่าจอดไงจอดฟรี 8 ชั่วโมงก็เลยแบบ ถัวไปถัวมาเออนี่คุ้มกว่ายังไงผมก็ได้ใช้ของประมาณนั้นนะครับ วันนี้มารีวิวอะไรรองเท้า Keen ครับนี่ Keen จริงๆเนี่ยผมมี Keen อยู่สองคู่เดี๋ยวหยิบให้ดูคู่แรกก่อน จริงๆ คู่แรกเนี่ยผมได้มาจากตอนที่ผมไปฮ่องกงนะครับ ก็คือตัวนี้นี่ Keen Ensis มั้งนะผมจำชื่อรุ่นไม่ผิดนะ ตัวนี้บอกเลยว่านุ่มมาก พื้นจะเป็นลักษณะเหมือน trail นะครับ อันนี้ไปได้มาจากฮ่องกงนะครับ หน้าตาแบบนี้เลย พื้นเนี่ยมีตัวนี้ครับเป็น pad บอกเลยว่านุ่มมากนี่ โคตรนุ่มอ่ะ เดินไปผมแบบเออโอเคเลยอ่ะ ตัวนี้นะ ตัวนี้5,000กว่าบาทนะครับ5,200กว่าบาท ตอนแรกผมไม่เห็นมีในไทย แต่ตอนนี้ผมเห็นว่ามีร้านเอาเข้ามาขายแล้ว Element 72 ก็มีขายเหมือนกัน ใส่สบายแบบว่าเดินแล้วไม่เมื่อยเลยนะ ตัวนี้ผมได้คู่นี้มาก่อน ตอนที่ไปซื้อที่ฮ่องกงนะครับ แล้วก็ผมมาได้คู่นี้อีกทีหนึ่งที่ประเทศไทยนะ ตัวนี้อะไรอันนี้หลายคนน่าจะคุ้น อันนี้ผมใส่ประจำเลยนะ บอกเลยว่า Keen เป็นอะไรที่ใส่แล้วรู้สึกว่ามันไม่เจ็บส้นตีนอ่ะ <laughs> จริงๆ ไม่เข้าใจเหมือนกันแม้กระทั่งไม่ได้ใส่ถุงเท้านะเนี่ยอันนี้ใส่บ่อยมาก จริงๆนะครับ พื้นจะเป็นแบบนี้เป็นแบบนี้ ถือว่ากระชับเท้ามากนะ ผมขี่ไปนู่นไปนี่มอไซค์ผมก็ใช้อันนี้นะครับ ใส่ถุงเท้าบ้างไม่ใส่ถุงเท้าบ้างเป็นลำลอง แต่อันนี้ผมใส่ถุงเท้านะครับ ใส่ไปทำงานอะไรเงี้ยนะตัวนี้ก็ใส่เหมือนกันบางทีไปต่างจังหวัดคู่นี้ก็ไม่ใส่ถุงเท้าแล้วก็ขับรถต่างจังหวัดอะไรเงี้ยเฮ้ยผมว่า work มากเลย จนกระทั่งเนี่ยไปเจอคู่หนึ่งมาแล้วคุณบารมีเขาก็ไปซื้อคู่นี้มาของ Flip Flop นะครับสีบาดใจอะไรประมาณเนี้ยแล้วพอดีผมไปเห็นมาผมเลยชี้ให้คุณภรรเมียดูเอ้ยคู่นี้แม่งสวยว่ะภรรเมียบอกว่าซื้อดิมันจะได้matching กับรองเท้าเขาก็เลยซื้อก็ซื้อวะ <laughs> Hypersport H2 ครับ หน้าตาแบบนี้ครับ นี่โอ้โหเป็นไงสีสันเจ็บปวดมาก Hypersport H2 ผมใส่ไซส์ 43 นะครับ ราคามันอยู่ 4,000 กว่าบาท 4,200 กว่าบาท ประมาณนี้ แต่ผมกดโค้ด Shopee ไปก็ ลดนู่นลดนี่รวม coin ที่ผมมีด้วยก็ผมได้มา 3,000 กว่าบาท แนะนำซื้อร้าน ที่ชัดเจนนะ เพราะว่า Keen ของปลอมเยอะมากเลยนะครับ ซื้อของปลอมผมไม่รู้สิ มันเพิ่มเงิน ขึ้นไปอีก แล้วให้ได้ของแท้เพื่อสุขภาพเท้าที่ดีกว่าไหมอะไรประมาณนี้นะ ถ้าถามผมเหมือนหมวกกันน็อกอะเอาจริงๆ บางคนใส่ของก๊อปพวกโชเอะพวกอาราอิอะไรประมาณนี้แล้ว มันไม่ safety อะผมว่ามันไม่ work นะ ไม่คุ้มกับการเอาสุขภาพ หรือว่าความปลอดภัยของเรามาเสี่ยงถ้าถามผมนะ ถ้าเงินถึงก็จัดไปแต่ถ้า ติดเรื่องกำลังทรัพย์ ก็ไม่จำเป็นต้องเล่นยี่ห้อพวกนี้ก็ได้ เล่นให้มันถูกลงแต่ว่าได้คุณภาพดีกว่า ส่วนตัวนะเพื่อนอาจจะเห็นแย้งก็ได้นะครับ ตัวเนี้ยบอกเลยว่าใส่นุ่ม <laughs> นุ่มต้องติงมากเลยนะ ถ้าเทียบกับไอ้คู่นี้นะ คู่นี้แบบพื้นแข็งๆเรียบๆนะครับ แต่อันนี้คือนุ่มๆแบบนุ่มนิ่มอ่ะเนี่ยผมกดให้ดูนะ นุ่มอ่ะพอๆกับไอ้คู่นี้ของผมเลย พอๆกันเลยนะ แต่เวลาใส่แล้วผมว่าอันนี้มันหล่อไง <laughs> มันสีสันผมชอบสีเหลือง ตัวนี้เป็น yellow black นะครับ สวยสวยจริงดูดิ เห็นไหม ตรงนี้จะเป็นผ้าใบ ตรงนี้เป็นผ้าใบนะครับ ส่วนตรงนี้เป็นยาง EVA อ่ะนิ่มๆนะครับ นี่ก็เป็นผ้า soft ๆมีหูให้ดึงรองเท้าตรงนี้ด้วย ผมแปลกใจว่าไอ้คู่นี้จะไม่มีหูให้ดึง เวลาใส่ใส่ยาก นะ อันนี้มีให้ดึงด้วยนะครับ แล้วก็พื้นด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นสีดำนี่ถามว่าพื้นแข็งไหมก็แข็งประมาณหนึ่งแต่สีเหลืองนี่คือนิ่มเลย ผมชอบสวยเนี่ยสีเหลืองพวกนี้คือนิ่มเลย แต่พื้นตรงนี้คือแข็ง นะครับ มีหุ้มปิดหัวมาด้วย เวลาที่เราแบบเดินมันก็เผื่อบางทีไปเตะนู่นเตะนี่อะไรเงี้ยผมว่าเฮ้ยอันนี้ work เดิน trail ผมว่าก็น่าจะได้นะ ผมว่าอาจจะเอาไปเดินเขาเรียกอะไรไปเดิน ขึ้นภูกระดึงสิ้นปีนี้ผมไปอีกรอบอาจจะเอาคู่นี้ไปใช้ดีกว่านะ คู่นี้น่าจะไม่ไหวเวลาเดินขึ้นโขดหินมีสไลด์แน่เลย ส่วนไอ้นี่ก็ดูแบบจริงจังเกินนะ วันนี้ดีกว่าหล่อๆเป็นไงเพื่อนอะไรสนใจนะผมซื้อจากไหนเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ให้ผมบอกเลยสวยจริงสวยจริง ตัวนี้เป็นตัวปรับเชือกนะ หลายคนน่าจะรู้อยู่แล้วใช่ไหมยาวเฮียแล้วเขาเอาตรงนี้มาเก็บ อย่างเงี้ย ดูดีมากสวยทีเดียว ก็ถือว่าเจ๋งครับชอบชอบชอบ ก็ผมทิ้งลิงก์ให้ซื้อจากไหนนะ วันนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้สำหรับ EasyEasy6395 นะครับ เหมือนเดิมนะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ไปได้กด subscribe กดกระดิ่งด้วย เพื่อจะได้ทราบผมในอดีตคลิป วันนี้ฝากไว้ประมาณนี้สำหรับนี่ครับ Keen Hypersport H2 นะ สีเหลืองดำโคตรสวยเลยดูที่กันหน้า <laughs> วันนี้ไปละ สวัสดีครับ